พี่เหว่งใจเย็นเดี๋ยวผมเอง Yellow
สีเหลือง
Yellow
Yellow
ชาเนียง
เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ อ้าว อะไรของมึงเนี่ยไอ้โต้โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และนี่คือรายการคำต้องห้าม EP นี้นะครับ POP มั้ยมาร่วมแข่งกับเรานะครับและมีอีกคนหนึ่งนะครับเป็นสมาชิกใหม่จากของ POP มั้ยนะครับชื่อน้องเอ๋ย เขาเป็นสาวสวยเป็น editor อยู่ในช่อง Let's Girl และเขามีความสามารถในการเต้นและร้องนะครับอ่ะโชว์
เพลงไหนที่มั่นใจเปล่งออกมาเธออยู่ POP มั้ยเธอต้องมีเสียงที่เป็นสวรรค์อะ
เสียงเพราะนะเอ้ยอะ
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หาก
ตรงนั้นไม่มีใคร
ชิบิดับบิดู
พี่เหว่ง โชว์หนูยังไม่จบเลยอ่ะ
ไม่ต้องพอแล้วเขาเกมตรงนี้ไม่ใช่เวทีร้องเพลงแค่ให้แสดงความสามารถนิดเดียวไม่ใช่ให้ร้องจบเพลง
กติกาคำต้องห้ามง่ายมากนะครับเราจะเอาคำแรนดอมนะครับแปะบนหัวทุกคนโดยที่แต่ละคนจะไม่รู้ว่าคำบนหัวคือคำว่าอะไรนะครับและเราจะพยายามให้คนอื่นพูดคำที่อยู่บนหัวเขาใครพูดคำตัวเองที่บนหัวโดนคัดออกนะครับพอเวลาหมดนะครับใครเหลือรอดนะครับได้1คะแนนส่วนใครที่เหลือรอดและรู้ด้วยว่าคำบนหัวของตัวเองนั้นคือคำว่าอะไรได้2คะแนน
คำมา อ่ะเริ่มเกมเร็ว
โอ้โหเทพลีลานี่2กับ3คนขาขาด
ไหว เล่นเกมเร็วหรือเกมช้า
เล่นเกม เร็วก็ได้เร็วก็ได้
เร็วก็ได้
เร็วจริง
เอ้ยเล่นเกมเร็วหรือเกมช้า
เกมเร็ว
ไอ้โต้เล่นเกมเร็วหรือเกมช้า
เกมเร็ว
เล่นเช้าหรือเย็น
ค่ำ
กลางคืนหรือกลางวัน
ตีห้า
บ้าบอ เอ้ยเด็กๆเนี่ย
ชอบเล่นเกมอะไร
ออดิชั่น
อ๋อ
อ๋อเกมเต้น
ชอบกินน้ำเปล่าไหมพี่เหว่ง
ตราสิงห์
<laughs> ทำไมถึงต้องกินน้ำเปล่า
บางทีก็ช้าง ระหว่างชาเขียวกับชามะนาวชอบกินอะไรมากกว่ากัน
ชาเขียว
ชาเขียวชามะนาวชาเย็นชอบอะไรที่สุด
ชาเขียว
สะกิดทำไม
มึงถามมันเป็นสิ่งหมดความคิดแล้วไอ้เหี้ย
สะกิดขาทำไม
เอ้ยเล่นออดิชั่นนานยัง
ไม่
เล่นเก่งไหม
สุด
โอ้โห พี่คิดว่าเอ้ยเล่นเก่งสุดป่ะพี่เติ๊ด
สุด
น้ำเงินเหลืองเขียวม่วงครามแสดแดงรวมกันเป็นสีลุ้งแค่นี้แหละ
อะไรเนี่ย
แล้วถ้าขาดสีอะไรไปจะไม่ใช่สีลุ้ง
สีดำ ยามเย็นเราพากันเดินเล่นท่อง3 2 1
ยามเย็นเราพากันเดินเล่น
ยามเย็นเรา เดินเล่นเดินเล่น
เดินเล่น
นิสัยไม่ดีพี่เหว่ง
ยามเย็นเราพากันเดินเล่น
อ่ะ เดินนึกไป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 นึกถือแข่ง
ยามเย็นยามเย็นยามเย็น ทำอะไรอ่ะ
อ่ะใช่อาทิตย์ไม่ว่าจะร้อนแรงน้ำหนักเป็นแสงยากเนี่ยมันมีเลเวล
คำที่ยากอ่ะ
เลเวลง่ายเลเวลที่สุดและก็เลเวล
พี่ถามผม
ง่ายที่สุดแล้วก็
ง่ายที่สุด
ไอ้เหี้ยครับของกูว่าอะไรวะ ไม่มีใครถามกูเลย
ยาก อ่ะเขาเล่นพี่ไปแล้วแต่พี่ไม่รู้ตัว
เกมเหรอ
ผิดครับ
อะไรอ่ะ
โอ้ยขาดเลย
เอาเหี้ยขาด
ขาดจริงด้วย เฮ้ยตะกี้ มูตะกี้ดีว่ะ
มาตาที่สอง ปิงปองให้มึงเต็มนี้
พี่ปิงปองเริ่มก่อน
ให้ปิงปองพูดบ้างนะ อ่ะพูดว่า
แถวนี้วิวดีเนาะ
สดใส
โต้ชอบกินสตรอเบอรี่อะไรนะปั่น
Yes
สตรอเบอรี่ปั่น
อือฮึ
มีนมใช่ไหม
มีนมมีนม
มีนม
ทำง่ายจังเลยอ่ะ
เอ้ยอะไรติดที่ผมฮะ
ไม่มีนะคะ
ไม่รู้จะถามอะไรเลย
เกลือน้ำตาลผงชูรสอะไรเค็มกว่ากัน
เกลือ
ทำไมถึงเค็ม
เพราะว่ามาจากทะเล
น้ำตาลเกลือผงชูรสอะไรหวานกว่ากัน
อะไรหวานกว่ากันกู
เพราะว่า ไอ้เชี่ยมันเกิดมาจากอ้อยเหรอ
เอ้ยติดเค็มหรือติดหวานเอ้ยติดเค็มหรือติดหวาน
เอ้ยติดเค็มหรือติดหวาน
เฮ้ยเมื่อกี้มันบอกไปแล้ว อันนี้กี่นิ้ว
ก็ทั้งมืออ่ะ
ทำพูดตามได้ไหมถ้าผมทำอะไรคุณทำพูดตามเลยได้ไหม
ได้
ได้หรอ เพราะว่าอะไรอ่ะทำไมได้
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่มีใครถามกูเลย
มันยากอะ
เอาถามพี่บ้าง
คลิปที่พี่เหว่งชอบที่สุดคือคลิปไหนในเทพลีลา
เห็นด้วยหรือเปล่า
เห็นด้วยแอปเปล่าพี่
ของกูหรือเปล่า
EP ไหนพี่เหว่ง
EP แรกพี่ออกอยู่คนอันเดียวอ่ะอันอื่นพี่ไม่ได้ออก และคอนเทนต์ที่ติดกันต่อมาคือคอนเทนต์อะไร
เอ้ยไม่รู้
ทำไมถึงไม่รู้
เอ้ยไม่ได้ดู
เฮ้ย
เอ้ยอีกแล้ว
ดูเลยฮาร์ดล็อกเกอร์ไม่ดูเทพลีลา
โดนอีกแล้ว เนี่ย
ชิบหายไม่รู้อ่ะ
ผมว่าเอ้ยรู้แล้วล่ะ
แต่เอ้ยรู้อันนี้เอ้ยรู้จัก
เอาเลยครับเอ้ย
ติด
โอ้โหสุดยอด
พี่ กว่า ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ถ้าผมอยู่ต่อนะพี่ไม่เหลือ
มึงเพลินไม่อยู่ไง
3ค่ะ
มา เล่นเกมพูดตามดีกว่า
ผู้รู้
ฮะไม่ฟังกูเลย
ผู้รู้ ผู้ตามผู้รู้
ผู้รู้
ผู้ตื่น
ผู้เบิกบาน
ผู้ชาย
เฮ้ยอันนะ
มีอยู่เกมเพลงหนึ่งครับพี่เหว่งที่พี่เหว่งแบบชอบฟังมาก
พี่เสกโลโซ
ที่ร้องว่าอย่านะ ของใครนะครับ
อะไรซีนะ
JC มันร้องยังไงนะ
อย่า นะ
อย่า
นี่
นะ
ไม่รู้จริงนี่ครับผม
เขาร้องกันยังไงครับพี่รู้จักหรือเปล่าอย่าบอกนะอยู่อย่าบอกนะอยู่
อย่าบอกนะอยู่
พี่บองพูดพร้อมกัน
พูดไม่เก็บได้ใช่ป่ะไม่
อย่าบอกนะอยู่อย่าบอกนะอยู่
อย่าบอกนะอยู่
เอ้า เอ๊ะปิงปองจะไม่เล่นเกมนี้เลยเหรอ
เกือบโดนหมดแล้วดันมีคำว่าบอกมาห้ามตลอด
พี่ปิงปองไม่เคยอยู่เป็นคนสุดท้ายเลย
ผู้รู้
รู้
รู้
ไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ยทำไมรอบนี้มันง่ายกันขนาดนี้วะเนี่ย
หายใจเข้าก็หาเธอ
หืม หืมอะไรอันแน่
ร้องเพลงร้องเพลง
หายใจใจ
อุ้ยแล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย
โต้ทาย
อ้าว
โอ้โหไม่รู้เลยผมเดาแล้วคำว่ากลัว
ผิดครับ
ผิด นาน
นานเล่นไปตอนไหนวะ
พี่เล่นแล้วไงกำลังเล่นเลยแล้วโต้แล้วพี่เสียพูดตัวเองตายก่อน
อ้าว
ครับ
ตอนต่อไปนี้มีชื่อว่าอะไร
อะไรวะ
ตอบสิ
ตอบสิครับก็ตอนต่อไปนี้มีชื่อว่าอะไร
ดีใจด้วยนะ
ตอนสองเหรอ
พี่เตยขึ้นรถเมล์ไหม
นี่พี่จะตายเลยไหม พี่ยังไม่ได้พูดเลยนะ
พี่เตยขึ้นรถเมล์ไหม
ตั้งแต่ตอนเด็กครับ
รถเมล์มีกี่สายครับแถวบ้าน
แถวบ้านผมก็แถวบ้านมันนะ
มีกี่สายแล้วพี่มีกี่สายแล้วพี่
ไม่มีสายแล้วพี่
ยังไม่ได้เล่นจริงๆด้วยต่อเพลงกันดีกว่าเพราะเจอPOPมั้ย
ครับผม
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ลองสิกล้าหรือเปล่า
พี่ต้องร้อง
อย่าคุยกับอาเฮียเขาแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เธออยู่นะจ๊ะ
แต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เอ้ยมันต้องกล้าร้อง มึงอะ ตาที่ตามึงแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เชิญ
แต่เธอ
เอ้ย
ไม่รู้บ้างเลย พูดอะไร
แอบมองเธออยู่
อันนั้นแน่
อะไรอ่ะ
รู้จริงปะวะ
อยู่คำนี้
แอบมองเธออยู่
อ้อม นะจ๊ะ
แต่เธอไม่รู้บ้าง
เลย
เอ้ย
เกลียดจริงๆนะเฉยเมยอะไร
มั่วแล้วมึงที่ฟังเทปไหนวะ
เอาให้มันเป็นซิงค์เมโลดี้ เชอปราง
ชางเปอร์
ชายเมียง
เชียง
พี่เหว่งไปเชียงใหม่มาใช่ไหมตอบผม
วันนี้เหรอ
ตอบผม
อีกาในด็อกเตอร์สลัมชอบพูดว่าอาห้อยอาห้อยในเวลาต่ออะไร
ตอนเก่า ทำไมมึงเติมน้ำมันปิงปองมึงขับรถเนี่ยปุ๊บปุ๊บแม่งดับโป๊ะมึงเข้าปั๊มเลยเติมทำไมอ่ะ
มันหมดแรงมันหมดแรง
มันหมดแรง
หมดแรง
อุตส่าห์ตอบเงียบ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
หมดเวลาค่ะ อ่ะพี่เหว่งครับพี่เหว่งรู้แล้ว
ใหม่เหรอ
อ่ะเปิดดูครับ
ใหม่ ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยของผมยังไม่รู้เลย
โอ้ยแต่เอ้ยรู้แล้ว
นะ
ต่อไปยากอ่ะ
เออโอ้โห
นะ
ของผม
โอ้โอ้โอ้
โอ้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 โทษโทษ
โอ้ย
อุ้ยหน้ามาแว่งอ่ะ
พี่
ของผม
โดนผม
ไกลหรือเปล่าไกล คำว่าอะไรวะเล็งแต่คนอื่นมันไหน
พี่เหว่งใจเย็นเดี๋ยวผมเอง <laughs> Yellow
สีเหลือง
Esso
ปั๊มน้ำมัน
Yellow
Yellow
Buffalo
วัว
มุกล็อกไม่ได้มุกล็อกไม่เป็นชายเมียง
เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่
อะไรของมึงเนี่ยไอ้โต้
โอ้ยเสนอ
ในหมู่พวกเราใครจะเหลือคนสุดท้าย
ผม
ภาษาอังกฤษได้ไหม
เข้าใจ
ตอบเร็วเลยไหม
เข้าใจ
ตอบเร็วเลยไหมชัวร์
Yes สีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow
is
คือ
คือ
อ้าว ภาษาอังกฤษเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ไว้
ผิด
ถูก
ถูก
ผิดผิด
ผิด
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายแล้วโง่
ผมไม่รู้เลย ไม่รู้เลยอ่ะ
จะรู้ได้ไงยังไม่ได้มีใครถามเติ๊ดอะไรเข้าเรื่องเลย
อะไรนะ
ยอมยัง
ยอมเรา ตาสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวผมจัดการเองครับเฮียเหว่งเอ้ย คุณเป็นสมาชิกใหม่ของ POP มั้ยคุณตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
คุณคิดว่าจะแบบสร้างสีสันอะไรให้กับช่อง POP มั้ยได้บ้างครับ
ความเป็น
โอ้โห
ถ้า
ผมยังไม่เสร็จเลยผมยังไม่เสร็จเลย
เกมต้องเร็ว
ผมกำลังจะเข้าเรื่องแล้ว พี่ปองกับโตโต้เนี่ยคิดว่าน้องเอ๋ยจะมาสร้างสีสันอะไรให้กับ POP มั้ยบ้างครับ
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงไม่มีได้ยังไงไม่มีได้ยังไง
โอ้โหเรียบร้อย
เดี๋ยวผมจัดการเองครับเฮียเหว่ง
ปิงปองพูดแบบนี้ เอ้ยเนี่ย so sad อย่าง very much แล้วถ้าเอ้ยเนี่ยบอกว่าไม่เอาละจะเดินออกจาก POP มั้ยนะวันนี้โอเคไหม
แล้วผมเล่นอย่างเงี้ยคุณไม่ชอบเหรอเกมเร็วอย่างเงี้ยกูสาตอบแบบนี้เพราะจะได้เกมเร็วไงไม่ชอบเหรอ
ไม่เอา
ถ้าน้องจินโตไปอ่ะแล้วขอไปอยู่หอคนเดียวพี่ยอมไหมพี่ยอมไหม
พี่ยอมไหม
โอ้โห ปิงปองฮะ พัชชาเนี่ยก้าวเดินออกจากชีวิตมึงแล้ว มึงปล่อยไปเลยเหรอ คบมาตั้งนานนะ
เฮ้ย
มึงปล่อยเลยเหรอ
ต้องยอมต้องยอม
ต้องยอม
กำลังจะพูดอะไรซึ้งๆเลย
มา
ตัว
เอ้ยขอถามพี่เหว่งบ้าง
บ้า
เอ้ยขอยืมคำถามพี่โต
มา
ถ้าน้องจินกับเรนนี่ขอไปอยู่หอในตอนโต อนุญาตไหม
อาจจะ
ทำไมอาจจะ
โตแล้วพ่อจะไปอยู่ดูแลก็คงไม่ไหว ภาษาจีนกุ้งหลงชงอะไรอ่ะ แปลว่าอะไร
ไม่รู้
ยากนะคำนี้
แล้วถ้าเกิดน้องจินกับเรนนี่ขอไปอยู่ตอนมัธยมให้ไหม
ถามแม่ดีกว่า
เห็นด้วยเอาเปล่าหรือเปล่า
เอ้ย คนแพ้มีสิทธิ์เปล่งเสียงเหรอวะ ไม่ให้ ไม่ใช่ไอ้บ้าเอ้ยคำว่าอะไรวะ
ไม่รู้เลยอ่ะเนี้ย
ชอบเหรอเอ้ยกูไม่ได้หลุดพูดไปใช่ไหม
หรือ อะไรวะพี่เหว่งพูดบ่อยมากจริงเหรอ
มันยากอะคำนี้
พยายามพูดภาษาจีนแล้วนะ คาดหวังจะให้หันกลับมาว่าแปลว่าอะไร
ตอนนั้นกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แม่งแปลว่าอะไรวะสรุปคะแนน
เอ้ยชนะ ก็เอ้ยก็ชนะไปนะครับก็เป็น member ใหม่ของ POP มั้ยนะครับ
เปิดตัวได้ดีนะ
ใครที่อยากจะดูต่อนะครับเราเล่นกันอีกเกมอยู่ที่ช่อง POP มั้ย ไปชมกันได้เดี๋ยวนี้เลยลงคลิปพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้เทพลีลา POP มั้ยและคำต้องห้ามขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา